สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ XSR นะครับผมตัวนี้นะ XSR ตัวนี้วิ่งแค่หลักพันโลเท่านั้นนะครับกุญแจแท้ครบสองดอกนะฮะสภาพรถถือว่าสวยใหม่มากๆนะครับผมวิ่งมา สามพันสองร้อยห้าสิบหก กิโลนะครับผมนะอ่าเจ้าของทั้งหมดสองคนนะครับผมคนแรกกับคนที่สองเนี่ยเป็นเพื่อนกันด้วยนะฮะก็คนแรกใช้ไปประมาณพันกว่าโลนะครับผมคนที่สองก็เลยซื้อมานะฮะใช้ไปก็ใช้ไปอีก สองพัน กว่าโลนะครับก็รวมเป็นทั้งหมด สามพัน กว่าโลเท่านั้นมี book service ด้วยนะฮะรถทั้งคันถือว่าจัดอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะครับเบาะเป็นเบาะเดิมมีปั๊มร้อนของคำว่ายามาฮ่าเนี่ยอยู่ตรงปลายเบาะด้วยนะฮะนี่คือวิธีการดูเบาะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้านเบาะถ้าเกิดไปหุ้มใหม่เนี่ยนะครับจะไม่มีปั๊มร้อนคำว่ายามาฮ่านะฮะอ่ะแชร์ความรู้กันไปนะครับปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมตุ้มปลายแฮนด์มีรอยเล็กน้อยนะครับตามการใช้งานกระจกเดิมโรงงานนะครับผมสภาพถือว่าสวยระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะฮะก็ริ้วรอยตามการใช้งานมีบ้างนะครับผมอย่างอันนี้นะฮะเคยเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับเพราะว่าจอดเป็นส่วนใหญ่นะครับเปลี่ยนมาก็เลยมีอ่าเป็นรอยแบบนี้บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะแล้วก็ปลายท่อปลายท่อถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับไม่มีล้มไม่มีชนหนักมานะฮะแถบสียางยังอยู่ครบคีบกลางยางยังอยู่นะฮะ สามพัน โลนะครับดิสเบรกยังไม่สึกนะครับผมรูดแล้วไม่สะดุดนะอ่ะท่อเสียพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็มาดูในจุดนี้นะครับผมจุดนี้นะฮะก็ดิสเบรกยังใหม่ๆนะครับ mark เดิมยังมีอยู่มีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับเป็นรอยแบบหินดีดนะฮะ นี่นะครับผมเป็นรอยพวกหินดีดอะไรพวกนี้นะฮะนิดๆน้อยๆมีผลกับการขับขี่ไหมไม่มีนะคุณผู้ชมนี่หม้อน้ำสวยใสประกงประเก็นเดิมทั้งหมดนะครับสภาพถือว่าจัดอยู่ในสภาพที่สวยใช้ได้นะครับอ่ะหลักๆแล้วรถคันนี้คือเน้นเดิมๆว่ากันเถอะดีกว่านะฮะว่าเน้นเดิมๆนะครับราคาไม่แพงแน่นอนครับคุณผู้ชมมาดูเครื่องกันก่อนนะฮะรถ สามพัน โลเครื่องสดเครื่องใหม่ขนาดไหนจับถ้อยเสียให้ดูนี่เครื่องเย็นๆนะครับผมมาเริ่มกันเลย <coughs> ทีเดียวติดนะครับไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะฮะอ่ะแล้วก็ประกับนะครับผมเป็นประกับแต่งเรียบร้อยแล้วนะคือตัว XSR เนี่ยเขาจะไม่ให้ไฟผ่าหมากหรือไฟ hazard มานะฮะเพียงแต่ว่าตัวประกับแต่งพอใส่ปุ๊บอันนี้คือตรงรุ่นนะครับ ก็จะได้ไฟผ่าหมากมานะครับและเท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมคุณจะได้ตัวนี้ด้วย นี่ไฟพาสนะครับผมแจ๋วเลยตัวนี้ผมเคยเบิกเปลี่ยนให้ลูกค้าประมาณเกือบพันนะครับโดยประมาณนะอ่ะงานดีใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงรุ่นด้วยใส่ปุ๊บนี่ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้นุ่มนวลนะครับมีไฟผ่าหมากอะไรพวกนี้ใช้งานได้หมดเลยนะครับระบบสตาร์ทเป็นแบบสไลด์นะครับรวมสวิตช์ off run ไว้ในหนึ่งเดียวนะ นี่ นี่เครื่องดีนะครับผมไม่มีควันขาวบิดเป็นมานุ่มๆเลยนะฮะคันนี้เดี๋ยวมีราคาเร้าใจให้แน่นอนนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องนิดนึงนะรถสวยแบบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกแบบนี้นะครับผมมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมรถสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยใช้ได้ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับมีจุดตำหนินะฮะสรุปจุดตำหนินะครับผมก็จะมีตรงนี้นะฮะเป็นรอยหินดีดนิดนึงนะครับผมไม่ต้องไปแก้อะไรไม่ได้มีผลกับการขับขี่ใดๆทั้งสิ้นนะฮะส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นรอยแบบเหมือนน้ำฝนหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะทำให้มีสีด่างนิดนึงนะครับซึ่งไม่ได้มีผลกับการขับขี่เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาให้ราคาพิเศษกันดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยวิ่งแค่ สามถึงสี่ พันโลเท่านั้นนะฮะประกับก็เป็นพันแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะเปิดราคาพิเศษไป ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชม ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับปทุมธานีอยุธยาเนี่ยส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมอ่ะสมุทรปราการสมุทรสาครอะไรพวกนี้ก็ฟรีหมดนนทบุรีก็ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นราคานี้นะครับผมอ่าตัวเช็ค ยี่สิบ จุด และมีประกันของทาง Wolfper Bike ให้ด้วยนะครับผมตัวเช็ค ยี่สิบ จุดมีอะไรบ้างพวกแบตเตอรี่ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนโซ่สเตอร์อะไรพวกนี้เราเช็คให้หมดนะฮะและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับส่วนบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์จากทาง Wolfper Bike อันนี้คือแยกต่างหากของ Wolfper Bike เองเลยนะรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมดูเนี่ยฮะตัวถงตัวถังอะไรพวกนี้สวยหมดเบาะเดิมโรงงานนะครับผมรถเดิมๆเลยนะฮะมีจุดตำหนินิดนึงเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราก็จัดการลดราคาพิเศษกันไปนะครับใครที่หาไว้ใช้งานอยู่โคตรคุ้มนะตัวนี้ออกใหม่เกือบแสนนะครับผมราคามือสองรถวิ่งแค่ สามพัน โลคือได้ไม่น้อยนะฮะประกงประเก็นเนี่ยสวยแห้งเดิมแบบนี้เลยนะครับมาร์คเดิมยังอยู่ในรูน็อตทุกจุดนะครับทุกตำแหน่งเนี่ยสวยมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้น ห้าหมื่ สามพันเก้าร้อย ช้าอดแน่นอนนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาครับใครที่อยากจะขายใครอยากจะ turn รถได้ราคาสูงๆสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอที่เราแปะไว้ได้เลยนะฮะหรือ add ไลน์ผ่าน ไอ ดี ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับผม แอท ไซน์ ดับเบิลยู หก สาม ห้า นะครับเราให้ราคาสูงแน่นอนนะครับรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นคือคุณได้เงินก่อนค่อยรับรถนะครับค่อยปล่อยรถนะฮะแฟร์ๆกันไปเลยนะครับผมใครที่เพิ่งมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook นะ Wolfper Bike นะครับเราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนว่าคันไหนกำลังจะเข้ามารีวิวถูกตาต้องใจคันไหน add ไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะเดี๋ยวไปชม Rebel สามร้อยกันต่อดีกว่านะครับผมไป Rebel สามร้อยนะครับตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แต่รถมือเดียวนะคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยราคาพิเศษด้วยนะครับผมโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะตัวนี้วิ่งมาแค่หลักพันโลเท่านั้นกุญแจแท้ครบสองดอกมีชิปด้วยเห็นไหมฮะแล้วก็วิ่งมาแค่หลักพันโลเดี๋ยวดูนะฮะนี่ครับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก กิโลเท่านั้นเครื่องสดเครื่องใหม่ใสกิ๊กมากๆนะครับ cockpit นี่ก็ใสเลยนะฮะมีจุดตำหนินะครับจุดหลักอยู่ตรงนี้นะครับผมรถเนี่ยสวยจริงๆแต่มันมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับคือเกิดจากการวางกระเป๋านะครับแล้วซิปมันลากโดนนะฮะน่าเสียดายนิดนึงแต่ผมไม่ได้เก็บสีให้ให้ดูเลยว่ารถไม่ได้เกิดการล้มชนหนักมาใดๆทั้งสิ้นและตรงนี้เนี่ยจริงๆคุณแปะสติกเกอร์อะไรพวกนี้กันรอยไปก็ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะจุดตำหนิตรงนี้นะครับผมก็มีอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะหาตุ้มปลายแฮนด์ใส่ให้หรือเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้เลยนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาใส่มาเป็นตัวกระจกปลายแฮนด์นะครับผมมองว่ามันไม่สวยก็เลยใส่กระจกเดิมให้นะฮะซึ่งกระจกเดิมของเขาเนี่ยนะครับถ้าไปเบิกใหม่นะข้างละเจ็ดร้อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นก้านแบบหนานะครับผมตัวนี้มันจะสั่นน้อยมากๆตัวก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ อาร์ แซด เอ็ม นะฮะตัวนี้ปรับระดับได้ของดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะรถไม่มีล้มชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพรถถือว่าสวยใช้ได้เลยราคาเร้าใจแน่นอนนะครับผมมาดูฝั่งปะเก็นหรือว่าฝั่งแคงเครื่องกันบ้างนะฮะนี่นะฮะแคงเครื่องสวยๆนะครับผมปะเก็นเดิมทั้งหมดนะฮะอาจจะมีแบบหินดงหินดีดบ้างตามการใช้งานทั่วไปมอกสติกเกอร์ยังอยู่นะครับแผงคอไม่มีล้มชนหนักไม่มีต่อคดงอดุ้งมาใดๆทั้งสิ้นนะฮะอาจจะมีแบบริ้วรอยเล็กๆน้อยๆอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเป็นธรรมชาติของรถมือสองนะครับผมอ่ะสวิงอาร์มยังสวยโซ่สเตอร์ยังใช้ได้นะครับรถวิ่งหลักพันโลเท่านั้นนะฮะเพียงแต่ว่าจอดไม่ระวังก็อาจจะมีริ้วมีรอยนะครับแล้วก็ เคยมีใส่ของแต่งนะครับผมก็ ถอดออกเรียบร้อยนะครับไอ้ที่เป็นกระเป๋าข้างนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสภาพเดิมๆแล้วนะฮะเรียกว่าได้สภาพเดิมๆแล้วนะครับรถมือเดียวเท่านั้นนะฮะสมุดรับประกันคุณภาพอะไรพวกนี้ก็มีครบนะครับผมถ้อยเสียพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้นะฮะประกงประเก็นอันนี้เดิมนะครับผมนี่ฮะแผงเครื่องสวยไม่มีล้มชนหนักนะครับนี่พวกที่เป็นแบบสลิงอะไรพวกนี้ก็ยัง สวยอยู่นะครับผมใช้ได้นะครับสภาพโดยหลักโดยรวมคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะดิสเบรกนะครับผมแทบไม่สะดุดเลยนะครับอันนี้เป็นคราบน้ำมันหรือว่าคราบที่แบบเราล้างขัดเคลือบแล้วก็ลงน้ำยาให้เท่านั้นเองมาร์กเดิมยังไม่เคยถอดเลยเห็นไหมฮะนี่ครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะแแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะก็ถือว่าเดี๋ยวคันนี้เปิดราคาแบบไม่แพงไปดีกว่านะครับผมราคาคุ้มค่าเร้าใจนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยรถ สี่พัน โลเนี่ยผมต้องเปิดราคาแบบประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับโดยประมาณนะแต่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาฟังราคากันดีกว่านะครับนี่เครื่องเย็นๆเลยนะฮะมา ทีเดียวติดไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยนะครับผมควันขาวไม่มีนะฮะ เครื่องสดเครื่องใหม่นะครับผมอ่ามาดูระบบไฟกันหน่อยระบบไฟนะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับแปรติดนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดนะฮะ นี่ครับอ่าด้านหน้าด้านหลังติดนะครับผมไฟท้ายติดนะครับ ไฟเบรกทำงานครบนะครับผมอ่ะเครื่องเดินเบานิ่งๆ บิดเป็นมานะครับผม เอ บี เอส ทำงานปกตินะฮะเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตดับเครื่องนิดหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าคันนี้ได้หัวใจหลักของมันเนี่ยเครื่องสดมากๆวิ่งมาแค่ สี่พัน โลเท่านั้นรถสายจอดและรถบ้านมือเดียวด้วยเท่านั้นเองนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องแบบริ้วๆรอยๆตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่รอยล้มชนแน่ๆแต่คุณได้ราคาพิเศษไปนะครับเปิดราคากันไปเลยนะฮะตัวนี้ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย รวมส่งให้อีกฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้เท่านั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมการันตีให้เลยอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับปทุมธานีอยุธยาก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนนทบุรีก็ฟรีนะครับผมอ่ะ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเราทำอะไรไปให้บ้างบริการที่สองตรวจเช็คสกรีนยี่สิบจุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะและบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนจาก Wolfper Bike แยกต่างหากเลยนะฮะหนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บอกเลยครับว่าคุ้มสุดคุ้มมือหนึ่งแสนนะครับผมมือหนึ่งแสนกว่านะคุณผู้ชมนะอ่าพอเป็นมือสองวิ่งหลักพันโลแล้ว ประเด็นคือตัวใหม่กับตัวเก่าเนี่ยตัวโฉมใหม่กับตัวโฉมเก่าเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันด้วยนะครับต่างกันที่แบบพวกระบบไฟ แอล อี ดี นะครับซึ่งอันนี้เราสามารถซื้อเปลี่ยนเอาเองได้นะครับผมใครที่หา Rebel หรือรถทรงสไตล์ Harley Davidson เอาไว้ใช้งานราคาย่อมเยาประหยัดน้ำมันและ service ง่ายศูนย์มีบริการทั่วประเทศเนี่ยต้องไม่พลาดคันนี้เลย Rebel สามร้อย คันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับใครที่อยากจะขายอยากจะ turn รถนะฮะสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับผมเราให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นซื้อทั่วประเทศไทยนะครับให้ราคาสูงเลยนะฮะอ่ะเรียกว่าคุยกันได้นะครับผมจนกว่าจะพอใจนะครับผมอ่ะชอบราคาไหนอะไรยังไงใส่มาได้เลยนะฮะแล้วก็รับรถถึงที่โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นไม่ช้าไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับผมคุยกับผมเองเจ้าของร้านเองเลยนะครับโอเคนะครับผมฝากกันไว้ด้วยนะฮะกับรถสไตล์ Classic สองคันวันนี้นะครับผม XSR และ Rebel สามร้อย วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ